สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะพี่ วันนี้นะครับมาใน อี พี ที่ สามสิบสาม นะครับผม ห้าร้อย บาททุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม ฝากพี่ๆนะครับผมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดนะครับผมผ่าน ไอ ดี ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ นี่นะครับผมเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับผมก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับผม ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็ไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งนะผมจะเป็นพระกิ่งนะพี่ นี่นะผมเป็นพระกิ่งนะผมเก่าๆสวยๆนะครับผม นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับผม <coughs> นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่ ใครที่ชอบที่สนใจนะครับรีบโทรรีบติดต่อนะครับผมถ้าช้าอาจไม่ทันนะครับผมอาจมีคนมององค์เดียวกับพี่ไว้นะครับ นี่นะครับใต้ฐานนับประมาณนี้นะครับมีต่อโค้ดมาแบบนี้นะผมสวยงามนะครับ ไปกันที่รายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะผมจะเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะพี่เลี่ยมตลับมาแบบนี้นะผม ในตลับนะครับจะมีตะกรุดนะครับผมนี่นะครับเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับ รายการที่สองนะครับ นี่นะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับที่รายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะผมจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมข้างกนกนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะข้างกนกนะครับ รายการที่สามนะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับ รายการนี้นะครับ ชอบสนใจนะผมติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับผม หรือจะแอดไลน์นะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าภาพเบลอยังไงนะครับ ภาพไม่ชัดยังไงนะพี่ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะผมจะเป็นเหรียญหล่อนะผมเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อแก้วนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแก้วนะครับผมสวยๆนะครับ รายการนี้นะผม เก่าสวยนะผมมีค่าประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าเลยนะครับ รายการที่ห้านะผมเป็นพระสมเด็จนะพี่ นี่นะผมเป็นพระสมเด็จนะผมมีความมันวาวนะผมเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่ห้านะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับผมที่รายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่หกนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดนะครับผม รายการที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ นี่นะครับผมมีเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับผมเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดน้ำเงินนะครับ เม็ดดำนะพี่ พระสมเด็จนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ มีความมันวาวฉ่ำๆนิดหน่อยนะพี่ โอ้โหด้านหลังนะครับ เม็ดขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมจัดๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่แปดนะพี่ รายการที่แปดนะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงปู่ทวดนะครับผมทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามนะผมรายการที่แปดนะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เก้านะครับผม รายการที่เก้ากันเลยนะครับ ไปที่รายการที่เก้านะครับผม เป็นจอบใหญ่นะพี่หลวงพ่อเงินนะครับผม เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบนะพี่ รายการที่สิบนะผมก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผม เป็นพระชัยวัฒน์นะครับผมรายการที่สิบนะครับ นี่นะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบนะครับผมของ อี พี นี้นะครับ เป็นรายการละห้าร้อยบาทนะผมทุกรายการนะพี่ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผม นี่นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนมาได้เลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะผมเป็นพระสมเด็จนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผม นี่นะครับมีคราบมีอะไรนะครับผมนี่นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะครับมีตลับใส่ตลับได้เลยนะพี่ นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ไปกันที่รายการที่สิบสองนะพี่ รายการที่สิบสองนะผมเป็นพระเนื้อว่านนะพี่เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะผมรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้นะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะผมเป็นรูปหล่อปั๊มนะพี่หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบรายการไหนนะครับผมหรือสนใจรายการใดนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี นะครับผมเข้าขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม มีรอยจานแบบนี้นะผมสวยงามนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะผมจะเป็นนะครับรูปหล่อนะพี่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะผมรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะผมประมาณนี้เลยนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สิบห้าเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะผมจะเป็นเหรียญปิดตานะพี่หูเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญพระปิดตานะผมรายการนี้นะผมรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับผมเป็นหูเชื่อมด้วยนะครับ นี่นะครับผมข้างหลังนะครับมีวงคล้ายๆวงเดือนเลยนะครับผม น่าจะเรียกว่าวงเดือนหรือเปล่าครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบหกเลยนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมก็จะเป็นจอบเล็กนะพี่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่สิบหกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะผมจะเป็นพระอุปคุตนะพี่ นี่นะผมเป็นพระอุปคุตนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะผมมีคราบตามซอกนะครับตามซอยแบบนี้นะผมสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพระอุปคุตนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบแปดเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะพระสมเด็จนะผมมีเม็ดขาวขึ้นนะผมเม็ดดำขึ้นนะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้าเลยนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบเก้านะผมก็จะเป็นพระกิ่งนะผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม ถ้าชอบถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับรีบโทรรีบติดต่อนะครับผมถ้าช้าอาจไม่ทันนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะพี่รายการที่ยี่สิบนะผมจะเป็นนะครับ จอบใหญ่นะผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะผมจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะผมจะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะผมเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับผมของหลวงพ่อเดิมนะผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสองเลยนะครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับพระสมเด็จนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับผม หลังนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีคลื่นนะครับผมคล้ายๆไม้กระดานเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะผมจะเป็นจอบนะพี่เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะครับสวยงามนะผมเก่าคลาสสิกดีเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสี่เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ มีคราบขึ้นแบบนี้นะผมเก่าสวยงามนะครับผม เนื้อมีความมันวาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบห้าเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมยี่สิบห้ารายการนะครับผมใครที่ชอบที่สนใจนะผมสามารถติดต่อได้เลยนะผมที่ช่องทางนี้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผม ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับผม ราคา ห้าร้อย บาททุกรายการนะพี่จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะผมสามารถโอนเงินเข้ามาได้นะครับ มีเก็บปลายทางนะผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ